สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่นะครับ ของพี่น้องเชื้อสายจีนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ซิงเจียหยู่อี่ ซิงนี้ฟาไฉนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ สุขสมหวังดังใจปรารถนานะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงนะครับ พบกับผมนะครับ เซลล์เจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เมื่อนี้นะครับ ขออนุญาตมานำเสนอนะครับ เจ้าตัวรถ 34 แรงรถแห้งๆเลยนะครับรถแห้งๆเลย ไม่มีการรั่วซึมนะครับ ไม่มีรั่วซึม ปรับสภาพเก็บให้สวยๆสวยกิ๊บกริบนะครับยางหลังใหม่นะครับยางหน้า 30%นะครับ มาพร้อมชุดดันใหม่นะครับ ชุดดันใหม่เวอร์นะครับ ตัวนี้เป็นชุดดันใหม่นะครับ ชุดดันใหม่ ตัวนี้ใบดันใหม่นะครับ ใบดันใหม่ครับแป๊บสวยๆเลยนะครับ พร้อม control ใหม่ด้วยนะครับ ชุดนี้ให้ใหม่เลยนะครับ ว้าว มันสวยมันงามจนเตะตานะ มันสวยมันงามนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ขอบอกว่านะครับ ขอบอกว่าเครื่องแห้งมากนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ รถปรับสภาพปรับแต่งนะครับทำสีให้เพื่อความสวยงามนะครับ เนื่องจากด้วยเจ้ารถเขามีอายุแล้วนะครับรถประมาณปี 50 51นะครับรถคันนี้นะครับ ขอบอกเลยของจริงเลย พูดจริงไม่โม้ไม่ตัวนะครับ ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูชุดหลังนะครับ ชุดหลังแห้งๆเลยนะครับ แห้งๆเลยไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่มีรั่วซึม สี่ล้อนะครับ ข้างซ้ายนะครับสี่ล้อข้างขวานะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับรถแห้งๆเลยนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ปรับสภาพทำให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้านำไปใช้งานได้เลยนะครับนำไปทำงานใช้เลยได้เลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูราคาจะๆตรงๆเลยนะครับ ที่ร้านขายเพียงนะครับ199,000 บาทนะครับ อุปกรณ์เป็นใบดันนะครับคันนี้ลูกค้าจะได้ใบดันหน้าใหม่นะครับใหม่เอี่ยมใช้งานยาวๆเลยนะครับเขาบอกว่ารถคันนี้นะครับ คุณลูกค้ารับไปนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ พวกเราดูแลให้หมดแล้วนะครับนำไปใช้งานได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับคูโบต้า L3408 นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาสตาร์ทให้ดูนะครับ ขอบอกว่าไม่มีการตัดต่อคลิปใด ๆนะครับ ผมสตาร์ทครั้งเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เหยียบคลัตช์นะครับ สตาร์ทปุ๊บเลย ว้าว สตาร์ทครั้งเดียวใช่ไหมครับ ครั้งเดียวเลย เดี๋ยวยกใบดันให้ดูนะครับ ใบดันนิ่งๆเลยนะครับ control นิ่งๆเลย ไม่มีโยกนะครับ control ใหม่นะครับ control ใหม่เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้สวยนะครับ สวยงามได้ไปไม่อายใครนะครับ ได้ไปไม่อายใครนะครับคันนี้คูโบต้า L 3408นะครับ เดี๋ยวผมเจมส์ขออนุญาตดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลัวคุณลูกค้าไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ ไม่รู้จะฟังเสียงเครื่อง ไม่รู้จะฟังเสียงเจมส์นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ขอเสนอขายเพียงย้ำอีกครั้งนะครับ 199,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถ ตัวรถพร้อมใบดันนะครับคันนี้สำหรับคุณลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถทักหาผมใต้คลิปได้เลยนะครับคันนี้เขาบอกว่า มีคนสนใจมากนะครับคันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ ผมเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา3อำเภอแกลงนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมทักมาใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ